สบายดียาย มื้อนี้สิไปไสมื้อนี้
ไปหาซื้อเห็ดมาเฮ็ดให้ผัวกิน
เออ ไปซื้อเห็ดอยู่ตลาด อยู่ตลาดไทบ่
ตลาดไท
เออ ไป
ซื้อบักกล้วยสุกแน่
เออ ซื้อกล้วย ซื้อเห็ดเนาะ
มาให้ผัวกิน ผัวป่วย
ของคาร่ำเนาะ
ของคาร่ำ
ใช้แนวรถได้สิพาไปนะ
โอ้ย นี่แน่มอเตอร์ไซค์คันนี้
โอ้ มอเตอร์ไซค์สิพาไป ไป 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 สิไปเบิ่งติด เออ สิไปเบิ่งยายไปซื้อของคาร่ำ โอ้ ยายยังมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ ให้ลูกให้หลาน ลูกหลานพาไปเนาะ ไปเองก็บ่เป็นเนาะ เพิ่นก็เดี๋ยวงงๆ เงียกๆ หั้นแหละ
เว้าไทยก็บ่เป็นนะ
เออ เว้าก็บ่เป็น พอเลยแต่ให้ลูกให้หลานพาไป เว้าพาไปซื้อไป ไป ไป เดี๋ยวไปเบิ่งยายเนาะ ตอนซื้อเห็ดเนาะ ไฟแดง
สิไปซื้อกับข้าวให้คนป่วย รถก็หลายหลาย รถติดจ้ะ ตลาดก็ไกลทั้งแดด กินหยังก็คาร่ำ คนป่วยกินหยังก็มีแต่ไปเลือกอาหาร เออ ต้มปลาให้กิน บ่อยากกินหนึ่งเห็ด ว่าจะกินแกงเห็ด แกงเห็ดมันก็อยู่ไกลตลาด ก็พามา มาบ่เป็นก็ได้ บ่จักหาตลาด รถก็ติด รถก็ติด
ไปอยู่เนาะ
เออ คอยตัดๆ ไปอยู่ คนป่วยก็กินกับข้าวหยังก็บ่ถืกปาก อยากใหม่ไปเลย เงินคำก็บ่ค่อยสิมี เงินก็บ่กุ้มกิน
เนาะ ไปเอาอันนี้ของตลาดเฮ็ด
แกงมันจะครับ อยากเมือบ้านเมือเมือง คึดฮอดลูกฮอดเต้าก็เมือบ่ได้ ปาคนป่วย ใจห่วงลูกแน่ ห่วงผัวแน่
เนาะ
เออ กลางคืนมาก็นอนบ่อิ่ม จ่มขี้จ่มเยี่ยว
คือบ้านเฮาเด้อเนาะ
คือบ้านเฮามีเอื้อยมีน้องได้ อยู่นี่บ่มีไผ บ่มีไผมาเบิ่งเฮาได้ อยู่นี่มีแต่สองผัวเมียดึงกันขึ้นกันลง บ้านนอกเฮาเบิ่งกันได้ บ้านนอกเฮา เมืองลาวเฮาเบิ่งกัน บ้านนอก
ฮอดแล้วเด้อ ฮอด
ฮอดตลาดแล้ว สิไปหาซื้อเห็ด ລົດກະຕິດ ເພາະລົດ
จอดแถวนี้เนาะ รถเนาะ
ເອີ
จอดก่อน
ເລື້ອຍໆ ມັນຈະມັນບາດ ນີ້ນະ ນີ້
ໄປ
ບໍ່ຈັກມາ ເຂົາພາມານີ້ ບໍ່ຈັກຕະຫຼາດຈະດີດອກ.
ຮອດຕະຫຼາດແລ້ວເນາະນີ້ເນາະ. ຜູ້ຍາຍ ຍາຍໄປຟັງນະ ຜູ້ທາງນະ ຜູ້. ແຖວນີ້ກໍເປັນໝາກຫຸ່ງ. ຍາຍມາຫາຊື້ຂອງຄຳໃຫ້ຜົວເພິ່ນ. ໂຊນນີ້ ໂຊນພີກພຸ້ນ ໂຊນເຫັດຢູ່ຝັ່ງນະພຸ້ນ. ອັນນີ້ໂຊນບັກພີກ ໂຊນພີກເພິ່ນນັ້ນນີ້. ພຸ້ນເດ້ ເຫັດຢູ່ໝ່ອງນະພຸ້ນ. ເອົາເຫັດອີ່ຫຍັງແດ່?
ເຫັດເຟືອງບໍ?
ຊິເອົາເຫັດເຟືອງບໍ?
ເຫັດອີ່ຫຍັງແດ່ລະນີ້?
ເຫັດເຟືອງໂຊນນະພຸ້ນ.
ເຫັດຫຍັງຈະບອກ?
ເຫັດອັນນັ້ນເດ້ ເຫັດແບບເຫັດກ້ານໃຫຍ່ໆຫັ້ນ
ກໍໄປດູ
ເຫັດໝ່ອງກ້ານໃຫຍ່ໆໝ່ອງນີ້. ແຕ່ໂຊນເຫັດແຫຼະ ຮອດ ກຳລັງຮອດໂຊນເຫັດ.
ດອກໃຫຍ່ເອົາມາຂອງ
ເອົາດອກໃຫຍ່ບໍ່? ອັນນັ້ນຈັກບາດນະ? ອັນນີ້ 90 ບາດ. ເອົາຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້ຍາຍ. ມັນໃຫຍ່ບໍ່?
ອັນນີ້ຜູ້ຖາມ.
ອໍ
ຜູ້ຖາມກໍຈະ 100 ບາດ.
ເນາະ. ໂອ້ ນີ້ດອກຈຸ່ມໆ ພໍດີງາມແບບນີ້. ເອົາອັນໃດ 50 ບາດພໍບໍ່? ເອົາຕັງນີ້ ເອົາ ຂ້ອຍຊິຈ່າຍເອງ ເຈົ້າແຮງບໍ່ໄດ້ເຮັດການບໍ່ໄດ້ເຮັດງານເອົາ.
ໂອ້ຍ ນີ້ຫຼານໃພ້ຊື້ເຫັດໃຫ້.
ຊື້ໃຫ້ຄົນປ່ວຍ.
ຫຼານໃພ້ຊື້ເຫັດໃຫ້ຄົນປ່ວຍ.
50 ບາດເນາະ. ພໍບໍ່ໄດ້ຍາຍ ເອົາອີກບໍ່? ເອົາໄປໜຶ່ງຈະພໍໄດ້ເນາະ. ເອີ ເອົາຫຍັງບາດນີ້? ໄປຫາເຫັດເຟືອງ ເຫັດເຟືອງຢ່າໄປໜຶ້ງ ບໍ່ໄດ້ໄປຕຳ.
ໄປຕຳກິນ.
ໃສ່ຍາຍ ຄືມັນບໍ່ງາມແມ່ຍາຍ. ເຫັດເຟືອງກໍບໍ່ມີເນາະ ດຽວນີ້ມັນຂາດຕະຫຼາດ ເຫັດເຟືອງກໍຂາດຕະຫຼາດເນາະ.
ไปแล้วกี่โมง
ເອີ ງາມປະ ຊິເອົາໄປຕຳບໍ່?
ເອົາໄປຕຳກິນແຫຼະ.
ນີ້ເດ້ ມັນບໍ່ມີເຈົ້າຂອງ ມັນນະບໍ່ມີ ມີເຂົາຢູ່ແລ້ວຍາຍ.
โอ้ย มันน้อยหลาย โอ้โห แพง
50 บาท 50 บาท
อ๋อ คันเอามาซื้อเห็ดอันนี้กินก็ดีเนาะ
ปกติถ้าเอาอันนี้หมดแล้ว
แต่สิกินเบิด เดี๋ยวสิกินทันบ่ สิเน่าก่อน ติหาติ ไม่ซื้อเด้นี่ ไม่เห็น เพิ่นบ่เห็นเนาะ เพิ่นอยากได้เห็ดขอน มื้อใหม่จั่งมาเอาก็ได้ ยายจะกินบ่ทัน ข้อยย้านมันเน่า โอ้ ยังไม่เอา เพราะว่าซื้อแล้วจ้า เฮ็ดจั่งใดเจ้าสิกินบ่ทันติ มื้อใหม่มาซื้อก็ได้ มันอยู่อันนี้ ขี่รถมาคราวเดียวเอง
ซื้อหมากซื้อผู้
ซื้อหมากบ่ หมากคุณยายโซนนั่นพุ้น เออ งามก็บ่ได้เด้ เอาก่อนเด้ เฮาก็เฝ้าแต่เอา ซื้อเห็ดแล้วก็มาซื้อหมากต่อเนาะ ยายอดบ่ได้
ขายหมากมา หมากโต
ยาย นี่ลูกเท่าไหร่คะ สามลูกจักบาท
สามลูก 20
เออ เอาไป เออ บ่มีแนวเคี้ยวใส่เนาะ
บ่มี เสีย บ่มีที่เสียนี่นะ ไม่มีเสีย
เออ
บ่ได้เคี้ยวหาได้ละ ไม่ให้ดู
โอ้ย ยายเพิ่น
โอ้ย แค้นหมาแค้นผู้เมื่อบ้านบ่ได้
เออ เพิ่นก็ลืมปิดปากว่า เดี๋ยวเขาก็เบิ่ง โอ้ย พ่อถ่ายเอายายเนาะ เพิ่นมาซื้อหมากซื้อพลู
เมื่อบ้านบ่ได้ แค้นหมาแค้นผู้
ยายเพิ่นเงียนหมา เออ เดี๋ยวยายเอ้ยเนี่ยนะ ที่เสียด
50 บาท
เท่าไหร่
50 บาท
เคี้ยวเป็นบ่ได้ อีหยังเลยฮะ ไปมาซื้อหมากซื้อพลูเพิ่น
โอ้ย 50 บาท
ซื้อบักนาวให้ ซื้อบักนาวไปเฮ็ดนี่ บักนาวก็ลูกละบาท หาพาเพิ่นมา
ให้คนป่วยกิน
พาเพิ่นมาซื้อของแล้ว มาเองบ่เป็นเนาะ กี่ลูกแล้ว สอง สี่ หก แปด 10 10 ลูก 10 บาทจ้า ได้บักนาวได้กะเมือเลยบ่บัดนี้ โอ้ ได้ซื้อหยัง
ซื้อมา โอ้ยยายก็ลงหน้า
ตังทอน
ตังทอนยาย ลงหลังนี่แหละ ซื้อมาหยัง
ซื้อ บวบ เออ หมากบวบ ไปซื้อบวบต่อเนาะ ซื้อบวบแล้วก็เมือบัดนี้ ได้บวบเลยเนาะ ฮอดบักบวบแล้ว จักบาทน่ะ 25 บาท ยายเราซื้อบวบ เอาถุงหนึ่งจ้า
เอาลูกบวบ
บวบถุงหนึ่ง ยายซื้อบวบໄດ້ແລ້ວ ແລ້ວບວບແລ້ວກໍໄປ ໃຫ້ແມ່ยายหยิบເອົາ. ເມືອແລ້ວບໍ່? ແລ້ວແລ້ວບໍ່ບັດນີ້? ໂອເຄ. ບັກຫຸ່ງ ໂອ້ຍ ກິນຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ ยายเอ้ย ມື້ໃໝ່ຈັ່ງມາຊື້ບັກຫຸ່ງ กินคู่มื้อคู่มื้อ บักหุ่งอันนี้ ประหยัดก็ประหยัดหลายๆ ยายเอ้ย จักหน่อยก็แห้งเหี่ยวตา เฮาแต่ประหยัด กินแต่บักหุ่ง แต่บักหุ่งคู่มื้อคู่มื้ออยู่ ไป ไป เออ บ่มีเงินก็จั่งใด ชีวิตของยายสิกินแต่บักหุ่งแต่ละมื้อ พาเพิ่นมาซื้อเห็ดซื้อของกินให้ผัว ให้ผัวเพิ่น คนเพิ่นป่วย เพิ่นมาดูแลกัน อิหยัง
ผักบุ้งไปต้มให้คน
เอาผักบุ้งไป เอาไป ผักบุ้งให้คนป่วย โลเท่าไหร่คะ โลละ 30 เด้อยาย
กำละ 20 จ้ะ เอาไปได้เหมือนกันเนาะ
เอาครึ่งโลเลยไหมคะ เอาไปทำกับข้าวให้คนป่วยเหรอ เอากิน เอาไปเยอะก็กินไม่หมด
เอานี่ไหม 20 บาท
ยายมีเท่าไหร่ ยังมีบ่ 5 บาทน่ะ มี 5 บาทเนี่ย เอาตังค์ยายบ่พอ เออ
อ๋อ ลุงแล้วให้
ตังค์ยายบ่พอมา เอา ยายก็เบิดเกลี้ยงโตแล้วไป เมือบัดนี้ พากันเมือบัดนี้